ครับ มื้อนี้ย่างตลาดนัดครับ
ถุงเท่าไหร่แม่
มีหอยแมลงภู่
ถุงละร้อย
ถุงเล็กห้าสิบบาท
ถุงละร้อย
ถุงเล็กห้าสิบ
มีหอยแครงหอยแมลงภู่
อ๋อ
ครับตลาดแลงนำบ้านเรานี่ครับ มันมันขามก้อม แถวสิรินธรนะครับ มีดากไก่พร้อม มีผัก เป็นตลาดแลงครับ มีน้ำส้มด้วย มีหม่าล่าพร้อม เอ๊ย บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
แล้วก็มีน้ำส้มด้วย
ส้มสด
น้ำส้มแบบเพิ่นเกลือยเอาเลยครับ เกลือยสดๆเลย แบบเกลือยเอาเลย
ช่องไหนนี่ช่องไหน
ไอ้คนมักเลาะครับ แล้วก็มีอันนี้นำ
แม่เขาสิเขาว่าเขาเขาสิให้แม่ย่ำหมดแล้วเขานอนอยู่ห้องมือตรงเนี้ย
เอาอั่น
เราตีนไก่ไปละ เอาเฮ็ด
ไอ้เครื่องในเป็ดมีอยู่บ่ครับ
กินกาไปโลนึงเลย
มีแต่ไก่บ่
สามอย่างพอแล้วเนาะ
ตามเครื่องในเป็ดเพิ่นบ่มี
เดี๋ยวมาหอมบัด
ก็แล้วแต่บัว
กินไก่
อันนี้เป็นอาหารแกงครับ นี่เด้อครับมีหลายแนวหลายสิ่งหลายอย่าง ครับเบิ่งบรรยากาศ ตลาดบ้านเรา ตลาดบ่ใหญ่ดอก แบบในชุมชนนี่ครับ